ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ One, two, three, four.
อยากจะลืมเรื่องราวที่เคยได้ผ่านเข้ามาที่ทำให้มีน้ำตามันทำฉันเจ็บ ไม่อยากจะลืมเท่าไร ก็ ยังคงจำเรื่องเรา ทุกวันนี้ แม้เวลาจะผ่านไปเท่าไรแต่แผลในใจไม่อาจจะลบมันและทุกทุกความทรงจำ มันย้ำให้ฉันต้องหนีไปให้ไกล จากความทุกข์ทนแต่ภาพเธอยังวนกลับมาทุกทีอยากลบเรื่องราวที่มี ตอนนี้ไม่อยากจะเก็บมัน เอาไว้เจ็บเกินทน ไว้หลุดพ้นมันไปสักทีแค่อยากจะหนีความทรมาน อยากจะลืมเท่าไร ก็ ยังคงจำเรื่องเรา ทุกวันนี้ แม้เวลาจะผ่านไปเท่าไรแต่แผลในใจไม่อาจจะลบมันและทุกทุกความทรงจำ มันย้ำให้ฉันต้องหนีไปให้ไกล จากความทุกข์ทนแต่ภาพเธอยังวนกลับมาทุกทีอยากลบเรื่องราวที่มี ในตอนนี้ แค่อยากลบเรื่องราวที่เคยมี ความสุขที่เคยมีน้ำตา จากความทุกข์ทนแต่พาใจวนกลับมาทุกทีอยากลบเรื่องราวที่มี อยากหนีไปให้ลืมเรื่องราวที่เคยได้ผ่านเข้ามา ที่ทำให้มี น้ำตาที่ทำฉันเจ็บ ช้ำ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ อาสลับคอร์ดที่ใช้ในเพลงวิ่งหนีออกไปด้วยความไวสองมัค <laughs> ชื่อเพลงยาวมากนะครับผม ก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็นคีย์ C นะครับ คอร์ดแรกครับ C ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ G ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ F major เซเว่น ครับ ตุงตุงตุง ในคลิปสอนนี้ผมจะใช้คอร์ด F major เซเว่น นะครับ แต่เพื่อนๆสามารถอัพเวลนะครับ จาก F major เซเว่น เป็นคอร์ด F ได้นะครับผม แต่ F major เซเว่น ก็ไม่ได้ผิด แล้วก็เพราะด้วยนะครับ คอร์ดต่อไปครับ D minor ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ G ครับ ตุงตุงตุง และคอร์ดสุดท้ายครับ E minor ครับ ตุงตุง อ่าส่วนวิธีการเล่นที่มือขวานะครับ ในเพลงนี้ก็จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับผมอ่าสลับเลเวลหนึ่งนี้นะครับ ในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะวงกลมสีชมพู จะเล่นลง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  แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องผมจะวงกลมสีชมพู จะเล่นลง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  แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ผมจะจุดสีแดงไว้ในคอร์ดในเนื้อเพลงนะครับ และผมจะวงกลมสีเขียว จะเล่นลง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  แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ผมจะจุดสีแดงไว้ในคอร์ดในเนื้อเพลงนะครับ และผมจะวงกลมสีเขียว จะเล่นลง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  แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมอ่าเพื่อนก็ทำความเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็คือครึ่งห้องก็จะเล่นครึ่งหนึ่งของหนึ่งห้องแค่นั้นเองนะครับผมอาสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบหนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับ ไปดูผมในรอบที่สอง ผมจะบอกแบบเรียนนะครับว่าเดี๋ยวขึ้นลงตรงไหนบ้างนะครับอาสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้อนะครับ ค่อยๆฝึกอย่างมีความสุขแต่เล่นบ่อยๆเดี๋ยวก็จะได้เองนะครับ ผมNaJorn Chiangmai ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมสู้ๆกับเจ้ไปเล่นกันเลยไปครับ One, two, three, four.
ลอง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 
ลอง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  กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม